KB เจ็ดหนึ่งแปด เป็น Mechanical Keyboard แบบ Optical นะครับ ลองแกะกันเลย เอฟ เอ็น ตรงนี้นะครับ แล้วลองกดที่ตรงนี้ นี่เนี่ยตรงนี้วิ่งครับ ไฟวิ่ง หนึ่ง สอง สาม อันนี้เป็นไฟแบบ bidding วิ่ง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 นะครับเอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame นะครับ วันนี้เราอยู่กับคีย์บอร์ดนะครับ ที่เป็นคีย์บอร์ดแบบสั้นนะครับ มันจะไม่มีปุ่มกดที่เป็นตัวเลขเห็นไหมมันจะจบแค่ตรงนี้นะครับ เป็นคีย์บอร์ดที่กระทัดรัดนะครับ เอาไว้เคลื่อนย้ายไปเล่นที่อื่น หรือว่าใครที่ถนัดพวกแป้นโน้ตบุ๊กเนี่ย ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับคุณเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ดของแบรนด์ SIGNO เป็นรุ่นของ Pro Series นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ RGB ด้วยนะครับ ปรับไฟนะครับได้ ยี่สิบ โหมด สามารถกดนะครับปุ่มย้ำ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 นี่มีอายุใช้งานถึงร้อยล้านครั้งนะครับ กดจนมือหงิกก็ไม่พังนะครับ และคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า KB เจ็ดหนึ่งแปด ท่องให้ขึ้นใจถ้าอยากได้คีย์บอร์ดตัวนี้ เอารหัสนี้ไป search หรือว่าไปตามหาตามร้านอุปกรณ์ gaming gear เนี่ยก็ให้ดูรหัสนี้นะครับ เค บี เจ็ดหนึ่งแปด นะครับ เป็น Mechanical Keyboard แบบ Optical นะครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นสีแดง ไม่รู้ว่าจะเป็น Red Switch หรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองกดนะครับ ตัวสวิตช์ตัวนี้มันจะไม่ใช่เหมือน Mechanical ปกตินะครับ มันจะเป็นตัวเลเซอร์เนี่ยนะครับ มันใช้เวลาแค่ ศูนย์จุดสอง millisec เท่านั้นนะครับ ในการส่งข้อมูลไปที่คอมพิวเตอร์ไวมากนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะบอกสเปคโดยละเอียดเลยนะครับ ว่าปุ่มไหนกดอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็มีสเปคอยู่ตรงนี้อีกนะครับ ในตรงนี้ก็มี คิว อาร์ Code สำหรับเพจของ SIGNO นะครับ ไปติดตามอุปกรณ์ตัวใหม่ๆหรือว่าสั่งซื้อก็ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ โอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับ เรามาแกะดูด้านในว่าหน้าตาของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นยังไงดีกว่านะครับ ลองแกะกันเลย ด้านในนะครับ แกะออกมานะครับ ก็จะเจอกับฟองในฟองน้ำรองหนึ่งชั้นนะครับ ถ้าเราดึงขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็จะพบกับการสกรีนนะครับ มีการสกรีนชื่อรุ่นของคีย์บอร์ดไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นตัวเงาๆนะครับตรงนี้เห็นปะเงาๆนะครับท่านผู้ชมแล้วเราก็อาจจะต้องดึงขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ แบบนี้เพื่อให้สายลอดออกมานะครับ นี่นะครับ ด้านในนะครับมีตัวดึง keycap มาให้เราสองอย่างด้วยกันนะครับ เป็นแบบเหล็กนะครับ เอาไว้ดึงสวิตช์นะครับ กับแบบนี้พลาสติกนะครับ ที่เอาไว้ดึงตัว keycap ขึ้นมานะครับ เอาไว้ทำความสะอาดได้ก็ใช้ของตัวนี้ในการดึงขึ้นมาได้นะครับ และแน่นอนนะครับ มันก็มีใบรับประกันของ SIGNO ถ้าเกิดมีปัญหาก็สามารถเขียนใบนี้แล้วก็ส่งไปเคลมกันได้เลยสะดวกมากๆนะครับท่านผู้ชมเคลมก็ได้อย่างสบายเลยถ้าถ้าเกิดอุปกรณ์มีปัญหาเนาะนะครับ เรามาดูกันที่ตัวคีย์บอร์ดบ้างครับ คีย์บอร์ดนะครับ น้ำหนักนะครับ ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่เหมาะกับการ พกพาไปที่อื่นมากๆนะครับส่วนตัวคีย์บอร์ดด้านในเนี่ยจะมีความสั้นประมาณนี้ตะมุตะมินะครับเพราะว่ามันจะตัดตัวนี้ทิ้งไปก็คือเป็นตัวที่ปีแบบตัวเลขอะไรแบบนี้นะครับก็จะเหลือเพียงเท่านี้เท่านั้นนะครับ ด้านบนเนี่ยจับดูเย็นๆนะครับน่าจะเป็นโลหะทั้งแผงเลยนะครับแล้วก็ไล่มาด้านล่างเนี่ยจะเป็นโครงพลาสติกนะครับสายนะครับสามารถลอดได้ออกสามทางครับจะเอามาลอดทางนี้ก็ได้หรือว่าจะดึงมาลอดทางนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มีตัวรองตัวนี้มานะครับโหค่อนข้างแน่นหนานะครับลั่นดังปึ๊กๆเลยครับนี่นะครับแล้วก็วางลงไปแบบนี้ได้เป็นคีย์บอร์ดสั้นๆนะครับใครที่ชอบคีย์บอร์ดสั้นๆเนี่ยก็น่าจะชอบตัวนี้นะครับเรามาลองดูการกด การกดตัวนี้เป็น red switch แน่นอนครับจากการกดเนี่ยนะจะไม่มีเสียงแก๊กแก๊กแก๊กนะครับสำหรับใครที่ต้องการเสียงที่เงียบลงมานิดนึงเนี่ยก็สามารถใช้ red switch ตัวนี้ได้นะครับท่านผู้ชมถ้าเราดึงออกมาเนี่ยน่าจะเป็นสีแดงนี่ red switch นะครับท่านผู้ชมเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับคนที่ทำงานหรือว่าคนที่จะเอามา cast เกมเอามาสตรีมมิ่งเนี่ยสีแดงเหมาะกับคุณมากผมก็ใช้อยู่นะครับเวลาเล่นเกมเนี่ยเสียงแก๊กๆมันจะไม่เข้าไมค์มันจะไม่รำคาญคนดูนะครับหรือว่าท่านผู้ชมอยู่กับคนอื่นครับอยู่กับ roommate หรือว่าอยู่กับพ่อแม่แล้วกลัวพ่อแม่รู้ว่าเราแอบเล่นเกมอยู่เนี่ยตัวนี้เหมาะครับมันจะเงียบกว่าปกตินะครับแล้วก็ให้อารมณ์แบบ mechanical นะครับเอาละครับยังไงก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมคีย์บอร์ดนะครับก็ต้องลองเสียบไฟเพื่อจะดูแสงสีครับเรามาดูกันดีกว่าว่าแสงสีของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นยังไงนะครับขอเอาไปเสียบกับคอมพิวเตอร์สักครู่หนึ่งนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมได้เอาคีย์บอร์ดตัวนี้ไปเสียบกับไฟเรียบร้อยแล้วนะครับไฟตอนนี้ไฟห้องผมสว่างมากครับแต่ไฟในตัวคีย์บอร์ดนี้ก็สามารถเล็ดลอดออกมาให้เห็นได้จากในกล้องแบบนี้เลยครับไฟสวยมากนะครับดูดิข้างๆอย่างเงี้ยนะครับสวยมากเลยครับเรามาลองแบบเปลี่ยนไฟกันดูว่าไฟมีระบบอะไรบ้างก็กดที่ เอฟ เอ็น ตรงนี้นะครับแล้วลองกดที่ตรงนี้ นี่เนี่ยตรงนี้วิ่งครับไฟวิ่ง นะ ตัวนี้นะครับก็จะมีเปลี่ยนโหมดทั้งหมดยี่สิบโหมดนะครับเยอะมาก ดูดิ โอ้โหใช้ไม่หมดนะครับบอกเลยตรงๆนะครับดูดิมีให้เรากดเยอะมากครับเราก็ลองกดกันไป ดิ นี่เป็นไฟวิ่งแบบ wave นะครับคือตอนนี้ไฟห้องผมสว่างนะครับผมขอดับไฟแล้วให้มันเห็นชัดๆเลยดีกว่านะครับสักครู่หนึ่ง เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ในกล้องมันมืดตื้อๆมากนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดไฟคีย์บอร์ดเนอะผมขอเปิดไฟคีย์บอร์ดก่อน เอาละครับตอนนี้ไฟในคีย์บอร์ดวิ่งแล้วนะครับเห็นปะ ตอนนี้ผมปิดไฟมืดมาเลยนะครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเห็นไฟของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้เต็มๆนะครับผมจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ หนึ่ง สอง สามอันนี้เป็นไฟแบบ blinding วิ่ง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 นะครับ นี่เป็นไฟวิ่งแบบเส้นเดียวนะครับ นี่นี่โหมีเยอะมากอ่ะดูดิ ระบบไฟก็ประมาณนี้นะไม่น่ามีปัญหาสำหรับคนที่ชอบ RGB นะครับเรามาลองฟังเสียงกันดูบ้างดีกว่านะครับว่าถ้าเกิดเราเอาไปกดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับนี่คือเสียงของเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับท่านผู้ชมไฟนะครับจะมีแค่ตัวคีย์บอร์ดเท่านั้นด้านข้างไม่มีไฟอะไรนะครับถือว่าสวยแล้วก็กระทัดรัดสำหรับใครที่กำลังหาคีย์บอร์ดทรงนี้อยู่นะครับผมว่าคุณจะชอบมันนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ราคานะครับลองเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับแล้วก็ลองเลื่อนหาคอมเมนต์ที่เขาถามราคาแล้วก็ลองเปิดดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ราคามันจริงๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบทีหลังแล้วกันสำหรับตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับและสำหรับใครที่ดูแล้วอยากได้คีย์บอร์ดตัวนี้เป็นเจ้าของเนี่ยก็สามารถติดต่อไปที่เพจของ SIGNO ได้เลยหรือว่าจะไปซื้อตาม Lazada Shopee หรือว่าจะร้านตามร้านอุปกรณ์เกมมิ่งเกียร์ทั่วไปลองไปตามหากันดูนะครับและสำหรับผมแล้วนะครับผมชอบคีย์บอร์ดตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้งานจริงด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้กับโน้ตบุ๊กผมเวลาผมออกไปข้างนอกนะครับค่อนข้างกระทัดรัดดีอ่ะมันเล็กกว่าคีย์บอร์ดปกติแล้วก็น้ำหนักไม่ไม่นี่มากแล้วก็เป็น red switch ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้งานจริงๆเหมือนกันนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ท่านผู้ชมที่กำลังจะตัดสินใจซื้อคีย์บอร์ดตัวนี้ดีไหมจะตัดสินใจได้นะครับแล้ววันนี้ผม MalakaiCatGame มีประมาณนี้หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบคลิปรีวิวนะครับถ้าเกิดชอบคลิปรีวิวเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยวันนี้ผม MalakaiCatGame ต้องขอตัวลาไปแล้วกับการรีวิวคีย์บอร์ด KB เจ็ดหนึ่งแปด อย่าลืมไปหาใช้กันนะครับบ๊ายบาย